ใครเคยติดตามผมนะครับ แล้วก็รู้ว่าผมตกปลาแนวไหนบ้างเนี่ย จะรู้ว่าหนึ่งใน ความท้าทายที่ผมชอบมากที่สุดเนี่ย คือการตกปลาน้ำลึก เราจึงมาตามล่า Kaiju ที่อาศัยอยู่น้ำลึกกว่า 400 เมตร Thugs of the Deep ของทะเล New Zealand พละกำลังเนี่ยไม่ธรรมดาปีศาจ stupid bird ผมให้ชื่อเล่นว่าเป็นนักรบชนเผ่าเมารีอ่ะ PE 8 275 เมตรครับ นี่แหละยักษ์ใหญ่ แต่ผมอยากทำในสิ่งที่ไม่มีใครกล้าทำ พิชิต Kaiju ตัวนี้โดยไม่ใช้เครื่องทุ่นแรง ไม่ใช้รอกไฟฟ้า New Zealand ดินแดนที่ธรรมชาติสง่างาม แต่แฝงไปด้วยความโหดร้าย จนหล่อหลอมนักรบชนเผ่าเมารี ให้แข็งแกร่งจนโด่งดังระดับโลก เช่นกันที่แห่งนี้ก็มีตำนานของสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในทะเลลึกกว่า 400 เมตร ที่ธรรมชาติหล่อหลอมให้แข็งแกร่งไม่แพ้ชนเผ่าเมารี พวกเราจึงเดินทางมาที่แห่งนี้ ในการเดินทางครั้งนี้นะครับ บินจากไทยกว่า 8 ชั่วโมง สู่ซิดนีย์ออสเตรเลีย ก่อนที่จะต่อเครื่องบินอีก 4 ชั่วโมง เข้าสู่ออกแลนด์ประเทศ New Zealand
Yeah, it's pretty common these days to people like to ask, I guess.
จอดโคตรแปลกนะ
กินเลนไปเลยครับ
เนี่ย ต้องต่อไม่ได้เห็นพี่ถือหงทองมาใช่ไหมพี่เอาไปไว้หน่อย
หงไทย
เออหงไทยพี่หงทองเนี่ย
ผมชอบ
พี่ตั้มน่าจะคิดถึงแหละ หงไทยคือยาดมครับ แปลว่าไปร้านนู้นก่อนเหรอ
ฮะ
ไม่ได้มาตลาดสดเหรอ
ไม่ใช่ มาร้านอุปกรณ์ตกปลา ด้วยความที่ทักษะการตกปลาสไตล์ Slow Jigging ระดับน้ำกว่า 400 เมตร ค่อนข้างยากและเฉพาะทางมาก ๆ การจะหาอุปกรณ์เหล่านี้ในบ้านเรา ถือว่าแทบเป็นไปไม่ได้ พวกผมจึงต้องเดินทางมาเตรียมอุปกรณ์ที่ร้านอุปกรณ์ขึ้นชื่อในประเทศ New Zealand Paul, do you mind if we film some of this stuff? Is this cool?
No, of course not. We don't mind.
Okay, all right.
You're welcome. You see, that's what we're after.
Okay.
And then that's the sea bass in the puka, all right?
<laughs> Yeah.
So it's plenty of room on the boat as well, and handles a big seaway.
Okay. Yeah, so actually half of our party forfeited the trip because they were scared of the weather. So now there's only four of us. So we got the whole boat to ourselves.
Oh, even better, you can jig hard, and
Yeah.
that's fantastic.
And there's, when I say four, it's two cameramen. So we're content creators. And then there's only two of us fishing.
Yeah, get on the end of the
<laughs>
serious. You want to get mothered at the Three Kings, then make sure you hop on a rod, okay? Don't just be on the end of the camera, all right?
Okay.
Captain Lance will put you on some really good fish.
มา
Light over there, see?
<laughs> เนี่ย เขาบอกว่า
No, you gotta go. You gotta.
undergun เข้าใจคำว่า undergun ไหม
เล็กแปลว่า
ใช่คือความเปรียบเทียบของคำว่า
อะไร
undergun เนี่ยคือเหมือนว่าเรากำลังจะไปรบแล้วอาวุธของเราปืนของเราอะมันน้อยไปมันเล็กไป
อ๋อ
เราเรียกว่า undergun อาจารย์ปู่เราบอกว่าทั้งหมดที่เตรียมมาเนี่ย
undergun
คุณไปผิดทะเลละ
<laughs> รื้อใหม่หมดอะ
บอกว่าขอโทษที่ต้องให้รอแต่ต้องรื้อ
อืม
ผมศึกษาศาสตร์ตกปลาน้ำลึก และฝึกฝนร่างกายมาอย่างดี เพื่อจะพิชิตเหล่า Kaiju น้ำลึก โดยไม่ใช้เครื่องทุ่นแรง และอุปกรณ์เช่นรอกไฟฟ้า เพราะผมอยากเป็นคนไทยคนแรกที่สำเร็จในภารกิจนี้ พี่ว่า2 กิโลต่อมื้อก็เยอะละ2คูณ3มื้อ6คูณ ตีเป็น6วันไปแล้วกัน36โลประมาณนั้นผัก
อะไรนะพี่
36โล
36โลเลยเหรอ วันละ5 โล
ถ้าวันละสมมติว่ามื้อละโล มื้อละ2โลคูณ3 6โลต่อวัน6โลต่อวันคูณ7ก็อย่างขนาด6โล6โลต่อวันต่อ7เป็น42โลเลย เรามา New Zealand เราต้องกินกีวีสิ
เอาจริงๆมาม่า7-8ถุงนะพี่
หรือว่าเรา คืนเสบียงทั้งหมดแล้วก็ซื้อ
ซื้อมาม่า
ไอ้เหี้ย คลาสสิก2เอาอยู่ไหม
กินเปลืองกันขนาดไหน
ไม่น่าอยู่นะพี่
แต่ว่าศรีราชาพี่กินได้กับทุกอย่างจริงๆ
อ่าถ้าเกิดอย่างนั้นเอาไปเพิ่มครับผม
งั้นก็จัดมา6 เลยฮะ
แล้วก็ ปลาเผาเกลือซื้อเกลือเยอะๆเผื่อเผาปลาทั้งตัวอย่างเงี้ย
ครับ
โอเค แล้วก็พี่ว่าเดี๋ยวเนื้อโปรตีนพี่จะเสนอสเต็ก
ต้มยำเราต้องไปเอา
ง่ายชัวร์แล้วก็ไก่ ต้มยำเป็นแกงจืดไก่อะไรอย่างเงี้ยน่าจะง่ายแล้วก็ไข่ต้ม ไข่
เจียวไข่ดาว
เจียว ไข่ดาวนั่นแหละ 3ไข่ไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋น
ได้ โอเคได้หลายเมนูละ เรากินอ่ะต้องมีวันละถ้าเอา safe อ่ะวันละ3
จริงผมเห็นด้วย
ใช่ต้องวันละ3 safe
ต่อคนนะ
ใช่ต่อคนก็ต้องเอา
ซื้อเป็นแกลลอนไหมพี่
ได้
เดี๋ยว
แต่ว่ามันมีรูเติมไหม มีก๊อกไหมครับต้องตอบ
ซื้อกลวยไหม
ซื้อกล้วยครับ
วิ่งไปหากลวยมาคนนึงเราก็เดี๋ยวพี่ไปดูโยเกิร์ตให้เราขาดกลวยถุงขยะได้ยัง
ได้แล้วพี่
3พอไหมฮะพวกทิชชู่เช็ดก้นไม่รู้ว่าบนเรือเขามีให้ไหม
ไม่มีแต่ว่าซื้อมาแล้ว
จะเอาเผื่อไหมพี่
อันนี้มัน 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9มัน12ม้วนนะเอางี้เอาแพ็คดูแพ็ค6มาอีกอันหนึ่งได้ไหม
ตอบว่าไม่พอเหรอพี่ตั้ม
ได้ครับ
แล้วก็ไอ้ทิชชู่ทำครัว
4ครับผม4ม้วน
4พอโอเค อาหารคนละคำนวณแล้วเนี่ย นี่ปัดขึ้นด้วยนะยังไม่ได้ดูตัวเลขเป๊ะๆ880 บาท ต่อคนต่อวัน
ต่อวัน โอ้
คนเอาหัวก็300ต่อมื้อ หล่อนะใช่ไงดูดีไง
ไม่แย่ไม่แย่เพราะว่า
ดีเลยแหละไม่ใช่ไม่แย่ นี่ขนาดเราแบบตอนแรกเราคุยกันว่าเราจะ เน้นกินปลา ตอนนี้เนี่ยเราจะมีท้องกินปลาหรือเปล่า จากตรงนี้นะครับ พวกเราต้องนั่งรถไปอีกกว่า 7 ชั่วโมง สู่เมืองมังกนุย ซึ่งจะเป็นท่าเรือที่เป็นประตูสู่เกาะสามราชา
ใหญ่กว่า
Three Kings Island เกาะที่อยู่ด้านเหนือสุดของประเทศ New Zealand
Lance and Todd, right?
Yeah.
You guys don't mind if we get you guys on camera?
No, that's all right.
We've got your consent? Okay, all right, yeah, no, just
Yeah. We'll just put my phone
okay.
number here for the girls.
<laughs> ห้องน้ำสองอันเหรอมีอันเดียว
เหมือนอันนี้จะอาบน้ำได้
So very important,
อืม
our shower downstairs is broken, okay?
อืม โอเค โอเค อันดับหนึ่ง พวกเราฟังพร้อมกันครับน้องต่อ
Very important.
อันนี้สำคัญมากๆ
Have you taped it up?
ห้องอาบ น้ำข้างล่างเสียใช้ไม่ได้
Tape it up.
น้ำมันจะไม่ มันจะขัง ดังนั้นตรงนี้เนี่ยห้ามระบายเด็ดขาด หมายความว่าห้ามเปิดเด็ดขาด ใช้ส้วมอย่างเดียว toilet only, correct?
Toilet only.
ส้วมเท่านั้นนะครับส้วมเท่านั้นข้างล่าง โอเค
This is light here.
ไฟอยู่ตรงนี้ โอเค
So this is the best. It's small, but it's a good shower and easy toilet.
โอเค โอเค
So,
กินข้าวกันเนาะ จะได้จบๆไป Yeah, we'll eat now and
okay, so put that on the table,
yep.
and we'll chuck these on the table for you.
On the table as in like spread
Okay.
Yeah, chuck that on the table.
out or just literally just
Well, yeah, we'll just put it there.
Just
เขาให้แทะเลยคนละอัน
chuck two plates on.
There's four forks, and you can just put it onto the serviette there.
Yeah, no problem, no problem. คือเขาถือว่าวันนี้ยังไม่ใช่วันทำงานเขาไงเขาก็เลยรีบไปนอน
ไอ้ที่เขาเตรียมมาให้นี่คืออะไรครับพี่ตั้ม ไอ้ที่เขาเตรียมมาให้นี่คืออะไรครับ
อันนี้คือปลา Hapuka
Hapuka
ที่เขาเอาไป smoke มา มาครับทุกคนกินข้าว
Guys, what any salt, pepper? Good.
Oh, it's very salty. We're good, we're good.
You sure?
มื้อเย็น มื้อแรกนะครับ บนเรือ Rada Blue นะครับกับเครือ The Enchanter ที่ประเทศ New Zealand ก่อนเราออกเดินทาง ร้านทุกอย่างปิดหมดแล้วต้องกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปและนี่ โชคดี ทีมไต่ทำไว้ให้นะครับ เจ๋งมากนี่คือ ภาษาไทยเรียกคำว่าแก้มนะของปลา Hapuka ขนาดลมควันมาแล้วเนื้อยังฉ่ำ
ครับ
มีความสู้ฟันหน่อยๆ เหมือนแบบ smoked salmon แต่ว่า
อ่า
มันจะไม่แบบดิบอ่ะ มันสุกแล้วมันแน่นอ่ะ
ครับ
นี่ครั้งแรกผมในการกินปลาตัวนี้นะครับ หน้าตาเป็นยังไงต้องรอติดตามชมเพราะพวกเราจะไปตกกัน
ถือได้ว่าเป็นมื้อแรกที่เอาฤกษ์เอาชัยสุดๆครับ มื้อนี้ปลุกไฟให้ผมตื่นเต้นกับการผจญภัยครั้งนี้เข้าไปอีกครับ
โอเค อันนี้จะเป็นตัวส่งสัญญาณไปยังดาวเทียมเพื่อขอความช่วยเหลือ อันนี้เป็นตัว manual ก็คือต้องกดเอง แล้วก็ข้างบนจะมีตัวอัตโนมัติเช่นเดียวกัน ก็คือถ้าตัวอัตโนมัติไม่ทำงาน เราใช้อันนี้ดึงออกมาก็กดได้ แล้วก็ตรงที่เก็บ ชูชีพด้านบนจะเป็นที่เก็บ flare ไว้ขอความช่วยเหลือ แบบเป็นมีทั้งแบบจรวดที่ยิงขึ้นไป แล้วก็มีทั้งแบบเป็นควันที่เราสามารถโยนหรือโบกได้ อันเนี้ย ห่วงยางชูชีพมี 2 อันซ้ายขวาตรงนี้ครับ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งอยู่ด้านบนติดอยู่ฝั่งนี้นะครับ right this side, right side here and then this side here.
Two sides.
ใช่ ติดอยู่กับเชือกโยนไว้โยนออกไปช่วยถ้าเกิดมีคนตกน้ำ
Big fire extinguisher, 9 kg.
โอเค มีถังดับเพลิงอันใหญ่อยู่ตรงนี้อันหนึ่ง
Big fire extinguisher. Another two fire extinguisher, one, two, another behind. So two fire extinguishers there.
มีสองอันรวมอยู่ตรงนี้ กล่องพยาบาลมีหนึ่งอันอยู่ในห้องน้ำเปิดกระจกมาอีกอันหนึงอยู่ตรงที่เดียวกับที่เก็บ flare กับเสื้อชูชีพ เขาบอกว่าขึ้นไปถ่ายอะไรข้างบนได้นะ แต่ว่าอย่าไปอยู่นานเพราะเขากลัวพวกเราบาดเจ็บอันตราย เพราะมันโยกกว่าข้างล่างเยอะมากนะ
และต่อจากนี้นะครับ เราจะเดินทางกว่า 12 ชั่วโมง กว่าจะถึงที่หมายของเรา ดังนั้นระหว่างทางนะครับ เราจะทำการ trolling ลากเหยื่อปลอมไปท้ายเรือด้วยนะครับ เพื่อเราจะมีโอกาสได้เจอกับ Kaiju ขนาดใหญ่ ที่ฟลุกมากินเหยื่อ trolling ของเราครับ
ใส่ไงวะ Wind the line in.
One the other one.
Oh, the other line in.
พี่ว่ามันน่าจะเป็นปลาแหละ
Yeah คิดว่าทูน่า Come to the front. Come to the front. Yeah, lean back like that.
Yep.
โอ้ยเห็นแล้ว วันขึ้นมาพี่
กลัวจะเป็นเพื่อนเก่าอะดิ
ไอ้ซี่กันเลย
เพื่อนเก่าอีกแล้ว มาตู้ตู้มาตู้ตู้ Oh, he's gone. ถือว่าได้อุ่นเครื่องครับ ได้เก็บสาย
Oh, the hook snapped.
Oh, snap.
อ๋อ
ตะขอหัก
เย่ ลองถ่ายตะขอเลยตะขอใหญ่มากอะ
เอาอีกแล้วครับ ผมนี่ไม่พ้นสนามจริงๆ แต่ดีแล้วครับที่เหยื่อมาหลุดข้างเรือไม่เสียเวลา อ่ะ พูดแล้วก็ออกเดินทางต่อเลยดีกว่าครับ
อันนี้นี่เราถึงหมายแล้วใช่ไหมครับพี่ตั้ม
ถึงเกาะครับ ต้องบอกว่าคำว่าหมายเนี่ยมันคือจุด ตกปลาในกรณีนี้นะ ซึ่งความจริงตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น 3 เกาะ ซึ่งเราจะขยับไปขยับมาตามดอนตามข้างเกาะตามอะไรต่างๆ แล้วแต่ว่า กัปตันเรือเขามองว่าไหน ดูก็ work ทะเลกริบชิบหายเลย ตังก็เปลืองร่างกายก็เปลืองเวลาก็เปลืองแม่งนะ อันนี้เต็ม10พี่ให้ 0.1
โอ้โห
มันไม่มีอะไรแล้วอ่ะ เอาอะไรมาโยกวะ อ๋อ สถานการณ์ตอนนี้นะครับ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตากล้องโล่งอีกหนึ่ง เงียบกริบเลย ยังไม่มีอะไรกัด นะครับ ซึ่งแค่เก็บสายอ่ะ ก็เหนื่อยแล้ว ตอนนี้เนี่ยคือปลามันมี แต่ว่าจะหาปลาไซส์ใหญ่เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับดังนั้นเนี่ยเหยื่อปลอมมันสามารถคัดสรรไซส์ได้นะครับ มันก็ทุ่นแรงให้ผมสักนิดหนึ่ง นะครับผมบอกเลยว่าตอนนี้ล้าล้าจริงๆล้าทั้งตัวเลย นะครับแล้วก็ดวงเราก็โอ้ อะไรก็ไม่รู้ ก็ พยายามดึงตัวเองให้ฮึดอยู่ อ๋อ ครับ คุยกันต่อ
Okay, go, go, go.
โอเค เราเจอหม่องนะครับ เจอหมู่บ้าน ปลาแบสน้ำลึกแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ย ลงไปอีกรอบหวังว่าจะเจอ หัวหน้าเผ่า เมารี
มันทัก
Yeah, got a couple. Yeah.
มารอกินแล้วเนี่ยพี่
Depends where you are, really. Like, not here, like there's probably better spots. Just
Right, left. Right, left. Left, left, left.
มีอะไรเกิดขึ้นแล้ว
We're hooked up!
All right, we're good. We saw that initial run. โอ้ลากไม่ไปอ่ะ Yeah, this one's got some weight actually. Now that it's getting near the surface. Ah! Oh! Oh! โอ้โห เก่งหน้าท้อง ซิกแพคขึ้นแล้วเนี่ย โอ้ย โอ้ยแขนสั่นแขนสั่น หน่วงมากครับ บางทีรู้สึกเหมือนแบบคันจะหลุดมืออะ แล้วก็คันพวกนี้ครับเนี่ยองศาที่ผมใช้อะก็จะกวาดได้แค่นี้แหละ ถ้าปั๊มหนักกว่านี้โอกาสหักสูง นี่ขนาดเป็นเบอร์ใหญ่สุดของกาสนากิแล้วนะ No, not close to the surface, close to me passing out. <laughs> This is a joke we always say on the show. It's like, almost, almost, almost got the fish. No, almost passed out. น้องต่อยได้ความรู้สึกไหม อยากสัมผัสไหม
อยากนะ
อ่ะลองให้จับดู I'm not passing the rod to him, just letting him feel what it feels like with a fish on. อ่ะลองจับดู จับเฉยๆระวังห้ามงัดห้ามงัด ต้องงงอย่างนี้เท่านั้น องศานี้หนีบจักรแลไว้
ปล่อยแล้วใช่ไหม
ครับ อ่ะ เอาก็นี่เดี๋ยวปลาหลุด ห้ามงัด เออ
โหหนา
อันนี้โกเกียร์นะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอปรับเป็นเกียร์ตอนเยอะปลาก่อน
เย้ อ่ะคืน
สิ่งที่น้องต่อตกใจนะครับ คือสิ่งที่ผมอยากจะถ่ายทอดให้ทุกคนได้สัมผัสจังเลย น้ำหนักเวลาเราเก็บสาย แล้วมีปลาติดมาจากระดับน้ำลึกมากๆเนี่ย มันเหมือนน้ำหนักปลาเนี่ยทวีคูณไปหลายเท่าเลยครับ บอกเลย ใครไม่เล่นกล้ามมา ใครกล้ามเนื้อไม่คุ้นเคยกับการเก็บสายระยะเวลานานๆ หมดสิทธิ์ครับ กล้ามเนื้ออักเสบง่ายๆ It's here! Whoa!
ปลาอะไรเอ่ย
Blue nose! Hey! อีกหนึ่งสายพันธุ์ That's big, right? Woo! On the jig, always. <laughs> Woo! So this doesn't count, huh? All right. โคตรเจ๋งครับทุกคน ได้เจออีกหนึ่งสายพันธุ์ Blue Nose นะครับ เมื่อกี้ Skipper Lance เราบอกว่าเป็นหนึ่งในปลาที่อร่อยที่สุด มาดูสรีระกันหน่อยดีกว่า นี่ จะบอกเหมือนปลาอะไร ผมบอกไม่ถูกเลยอะหน้าเขามีความมนๆ จะไปทางจาระเม็ดไหม เป็นปลาราคาสูงมากนะครับ ถ้าคิดซะว่าเป็นปลาท้องถิ่นราคาอย่างนี้ได้ เพราะว่าต้องมีอะไรดีนะครับ โคตรเจ๋งที่เราน่าจะมีโอกาสได้ชิมกันนะครับ ก็เป็นหนึ่งในปลาน้ำลึกที่เรามีโอกาสเจอที่นี่นะครับผม ซึ่งปกติเขาตัวไม่ขนาดนี้นะ ตัวนี้ถือว่าแบบจัมโบ้แบบ trophy เลย เขาบอกว่าโตเต็มที่นะครับ จะมีขนาดได้ถึงเขาเคยเจอใหญ่ที่สุดเนี่ย30 กิโลกรัมนะครับ ตัวนี้เนี่ยสูสีนะครับ คิดว่ามีสัก 15 ได้ โอเค ตัวนี้อยู่ที่ 20 Just a smidge at 22, just under 23, 22 pounds. Well, that's like 10 basically. ก็ยังสวยงามนะครับ นี่ สุดยอดครับว้า
โอ้หลังจากเคี่ยวเข็นมา ทั้งวันนะครับ
Beautiful fish.
ในที่สุดเราก็ได้ปลาจากระดับน้ำถึง 400 เมตร ตามเป้าหมายของผม จะเรียกว่าเป็น trophy ตัวแรกก็ว่าได้ เจ้า Blue Nose ตัวนี้นะครับ เมื่อเทียบกับปลาสายพันธุ์อื่นที่เรามีโอกาสเจอที่เนี่ย ยังถือว่าเป็นปลาขนาดกลาง เราต้องหา Kaiju ขนาดยักษ์จากโลกใต้บาดาล ในระดับน้ำที่แสงอาทิตย์ลงไปไม่ถึง ขึ้นมาให้ทุกคนดูให้ได้ รอติดตามชมนะครับ
โอ้โหต้องต่อพี่ไม่มีแรงฮะ I think we're off. Whoa!